วันนี้เราจะมาทำอิตาเลียนโซดากับเมนูสกายซีกันนะครับ ในช่วง one minute one menu เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับเทไซรัปอัญชันมะลินะครับ สามสิบ มิลลิลิตร ใส่แก้วแล้วพักไว้นะครับ ตามด้วยไซรัปแดงมะนาว สิบ มิลลิลิตร แล้วก็โซดาอีก หกสิบ มิลลิลิตร ครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วเราก็ตักน้ำแข็งใส่แก้วให้เต็มเลย แล้วก็ค่อยๆเทนะครับ แดงมะนาวที่เราผสมไว้นะครับ ลงไปได้เลย ต่อไปนะครับ เทไซรัปน้ำผึ้งมะนาว ห้า มิลลิลิตร ตามด้วยโซดาอีก เก้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ เทลงบนชั้นบนได้เลย ค่อยๆเทนะครับ จะได้เป็น layer สวยๆนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ตกแต่งสักนิดนึงนะครับ ด้วยใบมิ้นท์ลูกเชอร์รี่ แล้วก็เลมอนหั่นบางนะครับ แค่นี้ก็สวยงามมากๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งนาทีกับ หนึ่ง เมนูจากเต็งหนึ่งนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ